สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ต้องอดหลับอดนอนไปกรีดยางแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามีช่วงเวลาที่เหมาะสมมาให้รับทราบกันนะคะ ก็ใครจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ฟังไว้เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นข้อมูลก็แล้วกันนะคะสำหรับการกรีดยางก้อนถ้วยนะคะ หรือว่ากรีดยางอะไรมาทำอะไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับการกรีดยางเวลาไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดน้ำยางไหลดีนะคะ ช่วงเวลาที่น้ำยางไหลดีที่สุดก็คือช่วงที่มีอากาศเย็นที่สุดของรอบวันนั่นเองค่ะ แต่เรายังสามารถเลือกเวลาได้นะคะว่าจะกรีดเวลาไหน อันนี้อ้างอิงข้อมูลนะคะ จากข้อมูลสถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทยนะคะ มามาดูกันเลยนะคะว่าช่วงไหนบ้างสำหรับตั้งแต่หกทุ่มถึงหกโมงเช้านะคะ เป็นอากาศที่เย็นแล้วนะคะ ได้น้ำยาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ช่วงตั้งแต่หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้านะคะ จะได้น้ำยาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดนาฬิกานะคะ หรือว่าห้าโมงนะคะ ห้าโมงเช้าได้น้ำยาง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็สุดท้ายเลย ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาได้น้ำยาง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ค่ะ ชาวสวนยางคะสามารถเลือกเวลาได้นะคะ หรือว่าดูอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ว่าอากาศเย็นตอนไหน แต่ว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว น้ำยางก็น่าจะไหลดีนะคะสำหรับช่วงเวลานี้ค่ะ ต่อไปก็ไม่ต้องไปหวาดระแวงกับจากสัตว์ที่มีพิษนะคะ เวลากรีดยางก็ต้องกรีดตอนกลางคืนนะคะ ก่อนหน้านี้มีเวลาแนะนำมาให้ดีๆแล้วนะคะ